สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งอีกแล้วนะครับผมใครอยากลั่นทักได้เลยนะครับ นี่นะครับเสื้อตี๋ลำโพงซิ่งตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ใครสนใจทักได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีตัวดอก sub นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ งานประกอบนะครับ แม่เหล็ก สอง ก้อนนะครับ สิบสอง นิ้วแม่เหล็ก สอง ก้อนวอยแปดสิบห้าดำนะครับวอยแปดสิบห้านะครับ โครงหล่อตัวแรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับผมว่าแรงขนาดไหนและงานสวยขนาดไหนไปดูกันเลยครับไป นี่นะครับก็เจ้าตัวดอก สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เป็นสเปค สิบสอง นิ้วนะครับ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ สองก้อนนะครับ โครงหล่อปัดเงาทั้งตัวนะครับ หน้าดอกเย็บนะครับ ขอบยางนะครับ บายตี๋ลำโพงซิ่ง วอยแปดสิบห้านะครับ นี่ให้ดูงานกันกันเลยนะครับ นี่ งานแม่เหล็กนะครับ สวยนะครับ งานโครงให้ดูงานโครงก่อนนะครับ นี่มาเป็นโครงหล่อนะครับ ตัวนี้ <coughs> นะครับโครงหล่อวอยคู่สไปเดอร์ดำนะครับ นี่นะครับ งานหน้าดอกเย็บนะครับ ตัวนี้งานขอบโดนัทหน้าดอกเย็บขอบยางนะครับ ตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขอบยางนะครับ ผมตัวนี้งานสวยจัดเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าประกอบมาน้อยมากนะครับ หน้าดอกเย็บด้วยนะครับ ตัวนี้หายากนะครับ สั่งประกอบมานะครับ นี่ให้ดูนะครับ แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ตูดเงานะครับ ปัดเงาทั้งตัว แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ มิล สองก้อนนะครับ ส่วนวอยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูวอยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับผม กระดงกระดาษนะครับ สุดยอดนะครับงานนะครับ นี่ขอบลายที่ตินะครับ ผมอยากให้ดูนะครับ ทุกคนว่างานสวยขนาดไหนนะครับ ให้ภาพมาเล่าเรื่องดีกว่านะครับ ตัวนี้นี่แม่เหล็กนะครับ เต็มนะครับ แม่เหล็กเต็มนะฮะ สองร้อยยี่สิบ มิล หนา ยี่สิบ มิล สองก้อนนะครับ นะครับ สองร้อยยี่สิบ มิล สองก้อนให้ดูนะครับ แหวนรองหนานะครับ ตัวนี้งานสวยมากนะครับ ดูนะครับ งานสวยๆอย่างนี้นะครับ วอยแปดสิบห้าด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ คู่ละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คู่ละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจนะครับ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ แอดตี๋ลำโพงซิ่งนะครับ ที่ผมขึ้นไว้นะครับ ใครสนใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะ